อันดับแรกเลยปอมหน้าหมีขนจะไม่ค่อยฟูมากแต่มันก็ถือว่าฟูอยู่ส่วนปอมทีครับนี่ขนมันจะฟูเหมือนสิงโต แค่นี้แหละต่อไป
หน้าหมีอ่ะ
ส่วนหน้าหมีขนมันก็จะยาวอยู่แต่มันไม่ค่อยฟูเหมือนสิงโตมาก มันก็ถือว่าฟูอยู่ ต่อไปคำถาม อ่ะจิ๋วเหรอจิ๋วก็คือทีครับ ทีครับตัวมันจะเล็ก
ทำไมถึงชื่อทีครับอ่ะ
ทีครับแปลว่า อาจจะแปลว่าตัวเล็กของหมานะ คือมันเป็นปอมทีครับเป็นปอมที่ขนฟูมากที่สุดในหมู่ แล้วก็ขนฟูเหมือนสิงโตเลยด้วย เนี่ยเราจะถามไหม
อ่ะจะเลี้ยงไงต้องกินยังไง
อันปกติหมา ปอมตัวหนึ่งมันก็กินแบบ10 เม็ดมันก็อิ่มแล้ว10 เม็ด20 เม็ดมันก็อิ่มมากเลย เราห้ามเอาอาหารให้มันเยอะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะอ้วน เหมือนเจ้าของ
ถ้ามันหิวอ่ะ
ถ้ามันหิวเราก็ต้องให้ เช้าเย็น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 
อาบน้ำบ่อยไหม
ส่วนอาบน้ำสัปดาห์ละ1 ครั้ง ต่อไป ทำมาเลย
มันกินอาหารแบบไหน
กินอาหารแบบเม็ดก็ได้
ยี่ห้ออะไร
ยี่ห้อ อะไรก็ได้ที่มันเกรดดีๆราคาแพงๆหน่อยเพราะว่าเขาบอกว่ามันต้อง กินแบบเกรดแบบดีมากเพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นมันอาจจะตายก็ได้ เราจะต้องซื้อแบบแพงๆอย่างเช่น400 300 500อย่างเงี้ยมันจะได้แบบดีกำลังดีเลย
งั้นเวียงพิงก็ไม่ต้องกินข้าวเอาเงินไปซื้อ
ต่อไป
อาหารหมาให้กิน
ก็ ลูกกินขนมปังไง
อืมงด
ต่อไป
ลดค่าอาหารเวียงพิงไป
โง่ย
ซื้ออาหารให้หมากิน
ไม่ ลูกจะใช้เงินในบัญชีลูก ไป
แล้วจะเลี้ยงมันแบบไหนใส่กรงหรือว่าใส่ยังไงใส่ถังยังไง
วางแผนยังไง
จะ คือ ห้องมันจะกว้างอยู่แล้วแล้วคือตรงนั้นมันไม่มีใครจองมันมีแค่ลูกจองใช่ไหมเพราะฉะนั้นลูกก็จะจองพื้นที่นู้นเป็นของลูกเพื่อที่จะให้หมา
พื้นที่ไหน
วิ่งเล่นพื้นนู้นน่ะตรงฮาเล่น่ะ ตรงนั้นลูกจะให้หมาวิ่งเล่นเพราะว่าถ้ามันอยู่ใน กรงแบบอย่างเช่นคอกสนามเดี๋ยวมันจะไม่มีที่วิ่งเอาเพราะพันธุ์นี้มันวิ่งเร็วมาก
ถ้า
ต่อไปคำถามต่อไป ฮัลโหล
ไม่มีแล้ว
เขาบอกว่าถ้าเราเลี้ยงหมาเราจะหน้าเหมือนหมานะ
ก็ใช่ไงลูกอยากหน้าเหมือนหมาและดูหน้าลูก
ทำไมอ่ะ
เหมือนหมู
ตอนนี้เป็นหมูอ๋อเป็นหมูก็เลยอยากเป็นหมา
อูตู้
ทำไมอ่ะ
หมามันน่ารักดี ใช่
แล้วจะกลัวมันไหม
ไม่กลัว
แล้วจะวิ่งหนีมันไหม
ไม่ ถ้าเป็นพันธุ์เล็กลูกอันนี้แต่ถ้าพันธุ์ใหญ่ลูกก็จะขี่คอมันเลย ต่อไป
ไม่มีแล้ว
เอาเยอะ
พิจารณาอีกทีนึง
ๆรีบถาม
เอาแล้วถ้าซื้อเวียงพิงอยากได้หมาสีขาวแต่ทีนี้ หมาสีขาวกับหมาสีน้ำตาลเราควรซื้อหมาสีอะไร
ก็สีขาวมันต้องสีขาวก็ดูน่ารักดี
หรอแต่เขาบอกว่ายังไงหมาสีขาวมันเป็นยังไง
มันตอน
ที่พี่เขาให้เหตุผล
หน้ามันจะอูตู้
หน้ามันจะเปลี่ยนพันธุ์มันจะกลายใช่ไหม
แต่ยูทูบเบอร์หน้ามันคือ ของเขาเลี้ยงสีขาวแล้วคือหน้าคือมันแบบหน้าเหมือนตอนเด็กเลยเด็กมาก
แล้วถ้าสมมุติว่าเราซื้อสีน้ำตาลมาใช่ไหม เสร็จแล้ว เราอยากให้มันเป็นสีขาวเราทำยังไงอะ
แล้วก็เอาไปผสมพันธุ์กับตัวผู้ที่มันเป็นสีขาวแล้วมันก็จะได้ two-tone เป็นสี ลูกของ ลูกหมามันก็จะเป็น two-tone จะเป็นสีน้ำตาลกับขาวก็ mix กันมันก็จะเป็นน้ำตาลขาว
อืมแล้วถ้าสมมติว่าถ้าเราได้หมามาใช่ไหมแล้วหมามันมีเบบีใช่ไหม
แล้วเราก็เอาไปคลอดแค่นั้น
เราเอาไปคลอดแล้วเราเอาไปขาย เอาเบบีไปขายได้ใช่ไหม
ไว้ให้หนึ่งตัวได้ไหมอ่ะ เอาไว้ให้
อ้าวแล้วหมาปกติมันคลอดมันออกมากี่ตัว รู้ไหม
บางคนถ้า คืออย่างเช่นลูกของเป็นหมาของยูทูบเบอร์เขาคลอดออกมา5 ตัว 6 ตัวเลย
อ๋อเหรอ
แต่แบ่งไว้สักประมาณ3 ตัวก็ยังดีมันจะได้มีเพื่อน
เยอะไปเปล่า
ไม่เอา สามตัวก็ยังได้เลยลูกอยากได้
จริงๆถ้ามันออกมาห้าตัวเราขายหมดห้าตัวเราก็คือได้ค่าหมาคืนเลยนะกับค่าอาหารที่เราซื้อให้มันไป
แล้วก็ เราก็ขายสักประมาณ5เดี๋ยว5 ลบ 2 ลบ 3เฮ้ย5 ลบ 2เราก็ขาย3 ตัว ส่วนอีก2 ตัวที่เหลือก็จะเป็นของลูกเพราะลูกจะเลี้ยงให้มันเป็นแม่ลูกกันมันจะได้ไม่ต้องห่างกัน มันจะได้มีเพื่อนด้วย และตอนโตพอแม่มันตายปุ๊บ เราก็ยังมีลูกอยู่เราก็ไม่ต้อง
เอาแล้วเวลามันขี้เรี่ยราดใครเก็บขี้มัน
เดี๋ยวลูกใช้ถุงมือยางเก็บหยิบมัน
เธอจะเก็บขี้มันใช่ไหม
อ่าฮะ
แล้ววิธีการจัดการเรื่องฉี่หมาเธอจะทำยังไง
ตอนมันฉี่ใช่ไหมมันก็จะมีกลิ่นแล้วเราก็ใช้น้ำส้มสายชูผสมกับน้ำเปล่ามันก็จะได้ที่ดับกลิ่นฉี่หมาแล้วเราก็เอาไปฉีดตรงนั้น
เอาไปทำอะไรน้ำส้มสายชู
ก็เอาไปผสมกับน้ำเปล่า มันจะได้กลิ่นมันจะได้หายมันก็จะ ไป ทุกที่
อ่า
ต่อไป
แล้วยังไงแล้วถ้าหมาฉี่บนบ้านทำไง
ถ้าหมาฉี่บนบ้านเราก็ใช้ น้ำส้มสายชูผสมน้ำเปล่าแค่นี้มันก็ฉีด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 ไปมันก็จะไม่
แล้วต้องเช็ดไหมล่ะ
เช็ด
อืมแล้วควรจัดการหมายังไงอะให้มันแบบไม่ฉี่บนบ้าน มีวิธีจัดการไหมอะ
เรา ก็แค่ฝึกมันให้ฉี่บนถาดรองฉี่ตั้งแต่เด็ก
ฝึกยังไง
ตั้งแต่เด็ก
ฝึกยังไงอะ
ก็ไม่ก็ว่า บางครั้งเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวจำไม่ได้ละ เขาก็ฝึกแบบอย่างเช่น เรียกมันไป เอง พอมันทำได้หลายครั้งปุ๊บมันก็จะไปเองมันก็จะไปทำอะไรเองหมดเลย ถ้ามัน
เอาถ้าเราไม่ฝึกมันจะไปเองได้ยังไงอะคะ
สมมุติคือเราฝึกอยู่แล้วเราก็พามันไปทุกครั้งทุกครั้ง และเดี๋ยวมันก็จะเกิดความเคยชินแล้วมันก็จะไปตรงนู้นตลอดเพราะว่า มันชินแล้ว มันก็จะรู้ว่าอันนี้คือที่ฉี่ของเราอย่างนี้
อืมอืม
ต่อไป
ฉะนั้นตอนนี้เวียงพิง plan ว่าเวียงพิงจะเอาหมาไว้ตรงไหนนะ
เอาหมาไว้ตรงห้องฮาเล่
ห้องฮาเล่แล้วฮาเล่จะไปจอดตรงไหน
ฮาเล่ก็ไปจอดตรงห้อง แค่นี้แหละ
อืม
ไอ้ฮาเล่ก็ไปจอดไหนก็ได้ แต่ห้ามไปจอดในห้อง เยอะ ต่อไปคำถาม เร็ว
คำถามถามน้องชม
ไม่
ถามน้องชม
ถามลูก
ไม่มีคำถามแล้ว
เอาถามเนี่ย
ไม่มีคำถามแล้วค่ะ
ก็ถามอย่างเช่นใช้แชมพูอะไรอะไรอย่างนี้
อ๋อไม่รู้ค่ะลองอธิบายมาลอง present มา
เดี๋ยวลูกตอบให้เอง
มีข้อมูลอะไรเอามา present มา นั่งตรงนั้น นั่งตรงนั้น
อันนี้ลูกจะเขียน หัวข้อไว้เลยว่าอุปกรณ์เลี้ยงหมาปอม อันดับแรกเราก็ต้องซื้อหมาอาหารหมา หนึ่งห่อก็
อันนี้ได้ข้อมูลแล้วไงวิงพิงให้ข้อมูลแม่แล้วไง
235 บาท ใช่ก็ดูบอกไปก็ได้ ต่อไปก็เป็นแผ่นรองฉี่กับแผ่นรองฉี่ประมาณ155กับ199ต่อไปชามอาหารและน้ำ1อัน120
หืม
บาทต่อไปตุ๊กตา1ตัว
ให้พ่อไปเอา พ่อไปเอา
69 บาท
โยนมา
ต่อไปก็จะเป็นเสื้อหมา1 ตัว100บาท
โยนมา รอรับหนึ่ง
ต่อไปแปรงขนสุนัขก็จะเป็น
เร็ว เวียงยื่นมือเอากับน้องก่อนเร็ว ไปพ่อ เร็ว
ต่อไป ที่เป็นขนสุนัข78 บาท ต่อไปที่นอนหมา99 บาท ขนมหมา429แล้วก็แชมพูสุดอ่อนโยนแล้วก็ปลอกคอแล้วก็สายจูงหมาแล้วก็กระติกน้ำพกพา ได้ นี่เอาไป
ไปหาเงินมาค่ะ
บัญชี เอามานี่